ทำ reels แล้วท้อเพราะเข้าใจผิด เห็นหลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยนะคะว่าคลิป reels จะสร้างรายได้ได้นั้น ต้องผ่านเกณฑ์ผู้ติดตาม 5,000 คน หรือต้องมียอดชมคลิป 60,000 นาทีขึ้นไป ซึ่งที่จริงแล้วอันที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือเกณฑ์ของการสร้างรายได้ของโฆษณาใน stream ซึ่งหมายถึงคลิปยาวหรือไลฟ์สดนะคะ ซึ่งมันเป็นคนละส่วนกันกับ reels นะคะ ทุกคนต้องแยกให้ออกก่อนนะ ส่วน reels คือคลิปสั้นไม่เกิน 1 นาที ซึ่งเกณฑ์การผ่านการสร้างรายได้จาก reels นั้น แค่เราสร้างเนื้อหาคลิป reels ต้นฉบับที่มีคุณภาพสูง มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นครีเอเตอร์ที่เปิดเป็นโหมดมืออาชีพ และปฏิบัติตามนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook ก็คือไม่ทำผิดกฎชุมชนต่างๆ แล้วก็ไม่มีเนื้อหาที่ติดลิขสิทธิ์ ที่สำคัญคลิปเราต้องมีคุณภาพพอที่จะให้คนสนใจดึงยอดวิวสูงๆ จากนั้น Facebook ถึงจะเชิญเราให้มีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้จาก reels นั่นเองค่ะ สรุปก็คือลงคลิป reels คลิปสั้นไม่เกิน 1 นาที เยอะๆ สม่ำเสมอ ให้มียอดวิวสูงๆ เมื่อ Facebook เห็นว่าช่องเรามี engagement ที่ดี เขาก็จะเชิญเราให้เปิดสร้างรายได้จาก reels ได้นั่นเองค่ะ